ยางหัวครับพี่น้อง เบอร์ กำลังสิพากันกลับครับ วันนี้มาเบิงอยู่มั่นจาครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ย ยางหัวครับพี่น้อง เลยให้ ทางรถครับมาเอายางไปปะ ที่จริงยางอะไรก็มีอยู่ดอกแต่ว่า บ่มั่นใจ ว่า สิมีลมบ่ก็เลย ปะเลยครับเอายางไปปะเลย ทะเบียนนี่เด้อพี่น้องเด้อ เบลอเลย
ปูเหรอ
ทะลุเลย อย่างหัวพี่น้อง โอ้ย แซ่บบ่คุณนาย ให้ค่อยกินน้ำเนี่ย อ้าม ฮะ เรารถ มอไซค์ออกมั้ง
9373 เอ้ย 9379
อันนี้คือรถมาเอายางไปปะพี่น้อง 9379
และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมอาทิตย์มาวอน ยันซุมเจ้าน่ะลืมลาย
ลืมลาย
ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลาย ผมนี่แสนปลาบปลื้มยังจำได้บ่ โอ้ย บอกอีกเทื่อเด้อน้องอ้าย บ่ฮักทิ้งไปทางใด
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
และขออยู่ในวงการร้องกล่อมแฟนทุกวันมื้อ และคือสัมผัสฟังแม่น หากบ่มีแฟนแฟน พวกพี่น้องบ่เปิดนาย และมีพี่แกนแฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้อ อีกครั้งยังจำได้ แม่นบ่ลืม โอ้ยเด้น้อ
เอา
โอ้
พุงยื่น ทำแมวพุง
เจิญพระองค์และพระมเหสีประทับพระบัลลังก์พระเจ้าค่ะ ยืนตนบ่ได้เด้ เบาหวานกับความดันสิขึ้น
เบาหวานผู้ใดเนาะ
ผู้ข้านี่ล่ะ
จับฉินสนามข้าเป็นราชาแผ่นดินใหญ่
ค่ะ
มีมเหสีเคียงข้างคอยตกคอยนคร
เพิ่นเอายางไปปะให้พี่น้อง
มีห่วงใยมาคอยจับ มาเป็นคนในเมืองอยู่สุวรรณสิ
ก็เลย
ผู้เห็นยังคนบ่แพ้บ่เหลือแนวสิติดต่อ
ถ่ายคลิป
พี่คิดว่าเสี่ยวน้อยๆ กับท่านลา
ก็เลยถ่า
มีความคิดเห็นเป็นกันได้ไหม
โอ้ย คือหมานแท้พี่น้อง
ทุกมื้อนี้ก็ซ้ำละสายหนาเฟือเลย
มื้อนี้
สิ่งที่หม่อมฉันเป็นห่วงที่สุด
มาเบิ่งกะคักคักพี่น้อง
ปทุมมาน้อยลูกสาวของเราเลยค่ะ
แบบได้นั่งอยู่ตรงกลางเลยมา
จะบ่ปลอดภัยนะคะพระองค์ เฮาสิเฮ็ดจังใดดีไหมคะ
ตั้งแต่ไปเบิ่งหมอลำมา โดยเฉพาะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีมื้อนี้แหละครับพี่น้องครับ นั่งหน้าเวที โอ้ย มีเก้าอี้นั่ง เก้าอี้นั่งอย่างดี
ปทุมมาจงฟังพ่อ
ม่วนสุดยอดเลยพี่น้อง
เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเราก็คือเก่าบ่ เกิดกลาหลอย่างใหญ่หลวง เดี๋ยวนี้มีเรื่องมา
แต่ว่าบัด
พอเลยว่า
ยามสิเมือบ้าน ยางหัวบัดนี่
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ปทุมมาบ่ไปได้บ่เพคะ
พุ้นน่ะ
เป็นหยัง
มีสามล้อไปบ่ได้เด้อพี่น้อง
ขออยู่นำเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้บ่เพคะ
ฮะ
ปทุมมา บ่ได้
เหลือสามล้อ
ลูกต้องเข้าไปอยู่ในกอง ถ้าปทุมมาอยู่แบบนี้
ไปบ่ได้เด้อ เหลือสามล้อ
เกิดลงหายตายที่จากกันบ่ล่ะ ไผสิสืบต่อแทนแม่ล่ะลูกหลาน ถ้าลูกเข้าไปอยู่ในกอง แค่แต่บุญญาวาสนาส่ง มีคนมาพันพบพ่อ ลูกก็สิปลอดภัย ก็สิได้สืบบ้านเมืองต่อไป
เอา
พ่อน่ะอาศัยลูกคนเดียวเด้อลูกหลาน เจ้าพี่เอ๋ย ว่าลูกสาวเราที่จะเข้าเร็ว
เดี๋ยวอย่าไปดึงแฮงนะมันโงยเด้อ
แม่ให้ดีได้อลูกหลาน เจ้าฮู้จักบ่ว่าบ้านเมืองของเฮามันระส่ำระสายน่ากลัวส่ำใด น้ำก็จะเกิดท่วมป่า ปลาก็สิกินได้ ชาวเมืองชาววังก็จะล้มตายไปแล้วแน่ละนะ เสด็จแม่กับเสด็จพ่อขอร้องให้เจ้าเข้าไปอยู่ในกอง เพื่อความปลอดภัย
พี่น้อง ถ้าเพิ่นเอายางไปปะให้
เพื่อประชา
มาเบิ่ง
ลูกหลาน
ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด ปะสำเร็จบ่ แต่ฮู้หัวเห็นแล้วล่ะ ครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ หลังจากเอายางไปปะ เบิ่งดูเป็นจั่งใด
มาทำไมนาเราโดนน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลาที่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวง คนข้างหลังนั่งงานป่าหลวง เจ็บใจสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่า เจ้าขาดใจไปถึงเดือนเก้า เจ้าส่งกลับกลับมาทำไม
หมอลำ ลำเรื่องเล่นแล้วพี่น้อง ว่าสิเมือบ้าน หัวเสย
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย ถึงกูไปจะเป็นของฟรี หมดใจสุดซึ้ง ที่คิดถึงพี่ ขอให้โชคดี โชคดีนะคุณไม่ว่า เอาขอเสียงให้รุ่นที่อยู่สวัสดี มาทำไมอายบ้านนาเราหลุดน้องไม่ต้องกลับคืนมา ผมจะไปไม่ลามีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง ในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าเจ้าขาใครเป็นแม่
แล้วเหรอ
ดาวคนมะนาวกลับมา
เดี๋ยวเพิ่นต้องขันอีก
คงจะโดนเขาทิ้งไปไงเจ้าเรื่องน่าเศร้าอับอาย ถึงเขาเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารจะนี่ก็เลยโยที่ทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยเสือคนกันรวยก็อาจจะมี ที่ไม่มีความหมายถึงอยู่ไปก็เป็น
เรียบร้อยนะจักบาทครับ
ไอ้ค่าป่ายางมัน150ค่าแรงนอกสถานที่500ครับผม เป็น650 บาทครับ
650โอเค ขอบคุณหลายๆนะเนาะครับสวัสดีครับ650 บาท
มีตังค์ทอนป่ะค่ะ
ไม่มีเลยครับ
สแกนได้ป่ะค่ะโอนได้ป่ะ
ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่น้องครับ650พอดีพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ